สวัสดีครับ วันนี้นำเทคนิคการ จัดวางแบตเตอรี่ให้เรารู้ได้ยังไงว่าแบตเราถูกใช้งานไปแล้วหรือว่าแบตเต็มแบตหมดนะครับ ผมก็ใช้เทคนิคง่ายๆเลยนะครับ ถ้าผมวางอย่างเรียบร้อยแบบนี้โลโก้อยู่ด้านบนอย่างนี้นะครับ คือแบตเต็ม นะครับ ตัวนี้เอาไว้ก่อน ทิ้งวางไปก่อนนะ แต่ถ้าผมวางหงายวางแบบไม่รู้เรื่องเนี่ย อ่านไม่ออกนะครับ หรือว่าวางหงายแบบนี้ คือแบตหมดแล้ว นะครับ ง่ายๆเลยสำหรับ แบตเตอรี่ แต่ก็อีกเทคนิคหนึ่งคืออย่างของ Canon เนี่ยนะครับก็จะมีสี2สีที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็ตรงฝาปิดเขาเนี่ยเขาก็จะมีรูปสัญลักษณ์แบตเตอรี่นะครับ ผมลองปิดฝั่งนี้ดูนะเนี่ยเห็นไหมครับสัญลักษณ์แบตเตอรี่นี่คือ เปลี่ยนเป็นสีฟ้าเนี่ยนะครับ ผมก็ ตั้ง mark ไว้ว่าถ้าตรงนี้เป็นสีฟ้าแบบนี้คือแบตเต็ม แต่ถ้าผมใช้งานแล้วผมก็กลับทาง ถ้าแบตเป็นตรงนี้เป็นสีดำผมก็ mark ไว้ว่าอันนี้เป็นแบตที่เราใช้งานไปแล้วนะครับ ส่วนในกรณีไอ้ตัวนี้ที่มีแก๊ปเดี๋ยวเอาตัวนี้นะ รุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้ ถ้าผม ปิดฝาด้านนี้ ด้านที่มี contact นะครับ ปิดไว้แบบนี้ ก็คือแบตเต็ม แต่ถ้าปิดอีกฝั่งหนึ่งเพื่อโชว์ contact คือแบตหมด ง่ายๆเลยนะครับ มาแล้วคราวนี้มาดูตัวนี้ ตัวแบต แฟลช ถ้าอยู่ในกล่องอย่างนี้นะครับ ถ้าผมจัดวางแบบเรียบร้อยคือขั้วบวกอยู่ทางขั้วบวกอย่างนี้คือแบตเต็ม แต่ถ้าเมื่อใดที่ผมใช้ไปแล้ว ผมก็จะสลับสักบางตัว หรืออาจจะ จัดวางแบบไม่เรียบร้อยครับ จัดวางสลับสัก อันหนึ่งให้เห็นว่า มันไม่เรียบร้อย นั่นคือแบตเราผ่านการใช้งานแล้วเตรียมชาร์จได้เลย แล้วก็ในกรณีที่เรามีแบตที่แฟลช2ก้อนนะเราหยิบไปใช้แค่2ก้อนนะครับ ตอนจัดวางผมก็จะจัดวางแบบนี้ จัดวางแบบเรียบร้อย แต่ว่าสลับขั้วกันจะได้รู้ว่าคู่นี้ คู่กันกับคู่นี้ก็คู่กันแบบนี้นะครับทีนี้ถ้าผมใช้งานนำไปใช้งาน2คู่นี้ผมเอาไปใช้งานคู่เดียวเนี่ย ใช้งานเสร็จ แบตใช้จนหมดแบตหมดจะกลับมาสลับนะ ผมก็จัดวางใหม่ จัดวางให้มันไม่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็นำคู่นี้ออกไป ครับ เมื่อนำใช้งานจน หมดเหมือนกันก็กลับมาวาง แต่ก็วางแบบ สลับ เราก็จะรู้ว่า เรานำไปใช้แล้วเป็นคู่ๆนะครับ เอานำไปปรับใช้เอานะครับ แล้วก็ฝึกให้เป็นนิสัยผมว่าช่วยลดเวลาการทำงานของเราได้เยอะนะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่หน้างานหรือว่าเราจัดวางในกระเป๋านะครับ กลับมาบ้านเนี่ยเราก็จะสามารถรู้ได้เลยว่าโอ้ยแบตก้อนนี้เราใช้ไปแล้ว แบตก้อนนี้เรายังไม่ได้ใช้นะครับ พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ